เพิ่มขนาดให้กับผู้ชายได้ก็เริ่มทำ
อันนี้ถาม ถามให้ตัวเองหรือว่า
ไม่ไม่ผม
ไม่ใช่ใช่ไหม <chuckles> จำได้ว่าผ่อนรถมิตซูคันหนึ่งก็เหนื่อยมากแล้วอะ
ผมอะไม่รู้นะ
จำได้
เป็นหมอผ่อนมิตซูเหนื่อยเหรอพี่
เหนื่อยครับ เฮ้ย เกล็ดเราร่วงเหลือแบบ สอง ต้น ๆ อะ เฮ้ย มันมีสิทธิ์ไม่จบนะ ถ้าเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเด็กบางคนมันบอกว่าเอ้ยกูอ่านแล้วกูอ่านเยอะแล้วแต่ของเยอะของมึงอ่ะคือมันไม่พอ
อาก็ อาใช่ๆ ครับ
สาวๆพอครบสิบแปดของของวันของขวัญวันเกิดที่พ่อจะให้ก็ให้นมมาสองข้างอย่างนี้
อืม อืม เฮ้ย ชีวิตกรุงเทพมันช่างหรูหราเหลือเกิน <chuckles> เราเป็นเด็กบ้านนอก
อ่ามัน แกรมเหลือเกินครั้งแรกๆของพี่ที่พี่แบบต้องไปเปิดท้องความรู้สึกมันมันเป็นไงวะพี่
อา อืม อา อา เอาเอาความรู้สึกแรกที่ผ่าไส้ติ่งดีกว่า ผ่าไส้ติ่งใช้เวลาแค่แบบ สิบสี่ นาที ซึ่งถือว่าเร็วมาก
ทำหน้าอก
ครับ
มันใหญ่เกินไปอ่ะ
ใครใหญ่กว่า
อ่า
ถ้าใหญ่กว่าแปลว่าหมอคนนั้นเก่ง
อ่า
ซึ่งมันไม่ใช่
รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคายเด็กๆไม่ควรดูหรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วยที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย
Do what the fast.
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ What the Fast ครับนี่เราเห็นฉากหลังคุ้นๆไหมครับอันนี้เทคีเทคี วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านของพี่หมอสองนะครับหรือว่าแฟนของน้องออนนะครับนี่คันนี้เราจะใช้ถ่ายทำใน TikTok เยอะมากเลยนะครับวันนี้เราจะมาบุกบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยด้านบนของคลินิก เอ็น ซี ซี ของพี่หมอสองนะครับก็ทำสวยทำนมทำหน้าเนี่ยที่นี่เขาครบวงจรเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับเรามาสัมภาษณ์หมอสองดีกว่ายังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะเพราะว่าขับแลมโบเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังเป็น Lamborghini อยู่ไม่เปลี่ยนใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์สไตล์ของพี่หมอกันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วไปหาหมอสองกันครับไปเอาละครับตอนนี้เราอยู่กับพี่หมอสองแล้วสวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านหน่อยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีครับผม
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยติดตามพี่สองอยู่ทาง TikTok
อืม
อ่ารวมไปถึงน้องออน
ใช่
ว่าที่ภรรยาในอนาคตอันใกล้นี้
ใช่ จริง ๆ เป็นภรรยาแล้วเพราะว่าเราเข้าอ่า
อ้าว จดทะเบียน
จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เรา
อ๋อ
ช่วงที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
อ่า มีพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพนะครับ
ครับ
พระราชทานน้ำสังข์สมรสพระราชทานไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับก็คือเราก็ถือวันนั้นน่ะเป็นวันแต่งงาน
อ๋ออ๋อ
แต่วันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อ่า เดือนกุมภานี้จะเขาเรียกว่าฉลอง
ครับ อืม
อาฉลองมงคลสมรส เดี๋ยวเชิญด้วย
ดีดี
ต้องไปเจอกัน
ได้ครับแน่นอนครับไม่พลาดครับพี่เรื่องงานปาร์ตี้นะครับวันนี้เนี่ยก็คือมี
ต้องไปเจอกันครับ <chuckles> ครับ
เอฟ ซี หลายคนเนี่ยเขาคือ
ครับ
บางคนเนี่ยเขาก็มี ความฝันนะนะ
ครับ
อ่าว่าชอบรถสปอร์ตเฮ้ยการที่จะมีรถสปอร์ตขับแลมโบขับเฟอร์รี่เนี่ยต้องจบอะไรทำอาชีพอะไรถึงจะประสบความสำเร็จผมก็เลยอยากจะมาลองแชร์ประสบการณ์ของพี่ให้เด็กๆเขาฟังกันดีกว่านะว่า
อืม ครับ อืม
เดิมทีแรกเริ่มเลยเนี่ยตอนที่เราเด็กๆเนี่ยความฝันคือเป็นหมอไหมพี่
ความฝันเนี่ยอยากเป็นหมอตั้งแต่ ป. หนึ่ง เลยจำตั้งแต่
ตั้งแต่ปหนึ่งเลยเหรอพี่
ป. หนึ่ง เลยจำความได้ครูถามว่า "โตขึ้นอยากเป็นอะไร?" เราก็อยากเป็นหมอ แต่เราอะไม่รู้หรอกว่าการเป็นหมอนี่มันต้องทำยังไง
เหรอ
อ่าเรารู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย เวลาเราไม่สบายเราไปหาหมอเนี่ย หมอก็จะแบบ "เฮ้ย เก่งจังเลยทำให้เราหายได้" แล้วคนก็แบบไปหาหมือกัน
อ ม
อะไรเงี้ย ก็ช่วยคนได้ เราคิดแค่นั้น
อ่าอ่า
แต่เราไม่รู้ว่ามันต้องสอบเข้าไง ต้องเรียนยังไง และชีวิตจะเป็นยังไง ตอนเด็ก ๆ เรารู้สึกอย่างนั้นปุ๊บ แต่พอขึ้นมัธยมอะไรก็ไปมีความตั้งใจอยากเรียนหนังสือดี ๆ อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่า แล้วก็เราเป็นเด็กต่างจังหวัด คือครอบครัวเนี่ยไม่ได้เป็นคนร่ำรวย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ของพี่เป็นจังหวัดไหนครับคนจังหวัดไหน
ก็ จังหวัดแพร่
อ๋ออยู่แพร่
อยู่แพร่ ใช่ ตอนนั้นก็ที่บ้านก็เป็นข้าราชการธรรมดา
อ่า
ไม่ได้แบบเป็นนักธุรกิจอะไรใหญ่โตมีตังค์อะไรไม่ใช่ครับ เราก็ค่อย ๆ ตั้งใจเรียนมา ก็เป็นเด็กตั้งใจเรียนมีความอดทนน่ะ ใช้อย่างงั้นดีกว่า
อ่า
เพราะเราก็ไม่ได้เป็นคนที่หัวดีมาก พอขึ้น ม.ต้น ก็เริ่มรู้สึก เออ ยากขึ้นทำไม เออ มันเรียนหนังสือมันยากจังวะ แต่เราก็ใช้ความอดทนของเรา
อ่า
จนกระทั่งขึ้น ม.ปลายก็ยิ่งยาก มหาลัยนี่เริ่มเข้ากรุงเทพแล้ว อา อือ
ตอนนั้นสอบที่ไหนครับ
สอบตอนนั้นเนี่ยมันมียุคนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นโควตาแพทย์ มศว เขารับเป็น เขาเรียกว่าเป็นกรณีพิเศษ นั่นคือภาคเหนือตั้งแต่นครสวรรค์ถึงเชียงใหม่เนี่ยไม่รู้กี่จังหวัดนะครับ เขารับ ห้า คน ม. หก เทอม หนึ่ง เทอม สอง เงี้ยครับ มันมันสอบก่อน
อืม
ก็คือสอบก่อนโควตามช. สอบก่อนเอนทรานซ์ ก็คือก่อนที่จะสอบทุกอย่างเลย
อ่า
อา เขาจะเอาเด็กที่อยากเรียนแพทย์ มศว อย่างเดียวเฉพาะคนที่ชอบเรียนแพทย์เลย
อ่า
ก็มาสอบแข่งกัน แล้วก็เผอิญเราฟลุกโชคดีเราก็ติดมา
มันไม่น่าจะฟลุกกับพี่สอบแต่ติดหนึ่งในห้าไอ้เวลาที่เราต้องใช้ในการอ่านหนังสือเนี่ย
อาใช่ โอ้โฮเยอะมาก
มันเข้มมันเข้มข้นในระดับไหนแบบเด็กบางคนมันบอกว่าเอ้ยกูอ่านแล้วกูอ่านเยอะแล้วแต่ของเยอะของมึงอ่ะคือมันไม่พอ
อาใช่ๆ ครับ
ผมเลยอยากจะรู้ว่าคนที่อ่านจนแบบมันทะลุแล้วก็สอบได้เนี่ยเขาต้องอ่านกันเยอะแค่ไหน
โอ้โฮ เยอะมากครับ แล้วก็ต้องตั้งใจเรียนทั้งในห้องด้วยนะครับ
อ่า
แล้วตอนนั้นก็มีเรียนพิเศษกับครูในจังหวัดนั่นแหละ
ครับ
อา แล้วเราก็ต้องมีทบทวน นอนเนี่ยจำได้ว่า โอ้ นอนประมาณไม่ต่ำกว่าตี สอง อะ อา เกือบทุกวันน่ะ ก็อ่านหนังสือทุกวันเลย แล้วก็ตอนนั้นเรา เราเป็นเด็กกิจกรรมด้วย
มีมีไปเล่นกินเหล้าเที่ยวกับเพื่อนไหม
มีมีอ๋อ กินเหล้าไม่มี กินเหล้าไม่มี
อ่าอ่า
แต่เป็นนักกิจกรรม ตอนนั้นก็จำได้ว่าเป็นนักกีฬาเขต ห้า ด้วย นักกีฬาว่ายน้ำ
อ่า
ชีวิตเราก็จะมีแค่ สอง อย่าง ก็คือเรียนหนังสือ
อ่า
กับแข่งว่ายน้ำ อ่า เย็น ๆ ก็มีเตะบอลพลาสติกกับเพื่อนบ้าง อะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ไปเรียนพิเศษต่อ
อ่า
มันก็จะมีแค่นั้น เพื่อนบางคนเขาก็ฟังเพลง เราก็ อะ ฟังบ้าง เขาเปิดอะไรวิทยุอะไรก็ฟังบ้าง แต่เรา
เราเนิร์ดไหมพี่ตอนนั้น
เรียกว่าเนิร์ดเลย
เนิร์ดเลยเหรอ
ตอนนั้นคือเนิร์ดจริง ๆ
รู้เรื่องผู้หญิงบ้างไหมตอนนั้น
โอ้ ไม่รู้เลยครับ แล้วเราเป็นเด็กโรงเรียนชายอะ
อ่า
มันก็ไม่ค่อยมีผู้หญิง
อ๋อชายล้วน
เออ ชายล้วนมันก็ไม่มีผู้หญิง
อ๋อจบจบข่าวแล้วงั้น
อะไรเงี้ยครับจบข่าวใช่
นะครับอ่ะพอเราสอบติดเข้ามากรุงเทพย้ายมากรุงเทพ
ครับ อืม คือเราเป็นเด็กต่างจังหวัด เราไม่เคยชินกับกรุงเทพ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตกรุงเทพมันช่างหรูหราเหลือเกิน
อ่
เราเป็นเด็กบ้านนอก
มันแกรมเหลือเกิน
อาด้วยความที่เราเป็นนักว่ายน้ำระดับเขต อ่าเป็นเป็นแชมป์เขต
ครับ
ห้า แล้วมาแข่งกีฬาแห่งชาติ เยาวชนแห่งชาติ พอมามหาลัยพลาดได้ไงเราก็ต้องเป็นนักกีฬามหาลัย
อืม
อา ก็แข่งว่ายน้ำเป็นตัวแทนมหาลัย แล้วก็สมัยนั้นก็ไม่รู้ยังไงเขาก็ให้เราเป็น lead เชียร์ลีดเดอร์ <chuckles> เชียร์ลีดเดอร์ของคณะ
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยโอ้ตายแล้ว
บ้ากิจกรรมทำสนุกเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยโลกมหาลัยนี่มันช่างกว้างใหญ่เหลือเกินแล้วมีความสุขจนเกรดร่วงเฮ้ยเกรดเราร่วงเหลือแบบสองต้นๆน่ะสองต้นๆนี่คือแบบตกใจมากเฮ้ยมันมีสิทธิ์ไม่จบนะถ้าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอาก็พอขึ้นปีสองปุ๊บตัดกิจกรรมทุกอย่างอ่าเพราะมันเริ่มเรียนอ่ากายวิภาคแล้ว
อ่า อ่า อืม ครับ
เฮ้ยอันนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากเรียนที่เราตั้งใจจริงที่อยากมาเรียนเพราะเราชอบวิชาพวกนี้มากอะแล้วก็พวกนี้มันเป็นสายเราเลย
ครับ
อาเราก็เริ่มตั้งใจแต่ตอนนั้นเสาร์อาทิตย์เราก็จะนั่งรถไฟไปไปไหนไปที่ลาดกระบังนั่งรถไปแล้วก็ไปอ่านหนังสือที่นั่นตอนเย็นก็ว่ายน้ำออกกำลังกายก็ชีวิตก็จะเป็นอย่างงั้นวน
จะเป็นรูทีนแบบนี้ถามพี่ดีกว่าว่าพอเราอยู่ในเส้นทางของการเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยพอเราเรียนจบ
อืม อืม
ตอนจบก็คือพี่ก็เป็นหมอรักษาคนนั่นแหละแต่พี่เนี่ยเหมือนจะมีอ่าวิสัยทัศน์
ครับ อืม
ก่อนใครหรือเปล่าว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ยโลกเรามันจะต้อง
<chuckles>
ทำศัลยกรรมต้องมีฉีดโบท็อกซ์ทำเสริมหน้าอกทำจมูกเพราะว่ายุคตอนที่พี่เรียนน่ะ
อ๋อครับ อืมอืมๆ ครับอืม
ยุคนั้นเนี่ยใครทำจมูกเนี่ยแปลก
แปลก
ทำนมนี่คือ
ค่อนข้างแปลก
มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles>
อ่าแต่จริงแต่แต่ยุคนั้นน่ะถ้าอเมริกาเนี่ยฝั่ง
ค่อนข้างแปลก อา ครับ เขาทำเยอะแล้ว
ฝั่งฝั่งนู้นน่ะก็ทำเยอะ
ใช่
สาวๆพอครบสิบแปดของของวันของขวัญวันเกิดที่พ่อจะให้ก็ให้นมมาสองข้างอย่างงี้ซึ่งปัจจุบันนี่คือ
อืม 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 ปกติแล้ว
ทำจมูกเหมือนฉีดสิว
อา ครับก็คือ
คือมันเป็นเรื่องง่ายมากเออ
ทำอยู่เรื่อย <chuckles> ซึ่งต้องบอกว่ายุคนั้นเอาจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการทำศัลยกรรมในยุคนั้นน่ะมันไม่เนียนก็เลยออกมาหน้าแปลกๆกันเยอะ
อ่า
อานั่นคือส่วนหนึ่งแต่ถามว่าจุดเริ่มต้นประกายเราเรามองไปล่วงหน้าไหมว่าเราจะเป็นหมอศัลยกรรมทุกวันเนี้ยไม่ใช่แค่พอจบหกปีเนี่ยมันก็จะต้องเลือกเรียนต่อสมัยนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ถนัดมากๆเลยในเรื่องของการผ่าตัดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาผ่านศัลยกรรมทีไรอะนะเรารู้สึกสนุกกับมันเรารู้สึกชอบผ่าคนอื่นๆก็จะมาดูโต๊ะเราว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราบอกได้หมดเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนเงี้ยเราแม่นเราก็เลยคิดว่าเราต้องเรียนศัลยกรรมแล้วก็ในยุคนั้นมันโชคดีที่ว่าอ่าเรามีเขาเรียกว่า
อืม ครับ
fast track ปกติหมอทุกคนจบหกปีเนี่ยเขาต้องไปอยู่ต่างจังหวัดก่อนสามปีถูกไหมครับเขาเรียกไปใช้ทุนไปใช้ทุน
ใช้ทุนใช้ทุนใช้ทุนอ่าอ่า
ใช่อยู่โรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดไปรักษาโรคนู่นนี่แต่มันมี fast track อันหนึ่งก็คือเราสามารถเรียนได้เลยแต่เราต้องแข่งขันกันเข้าไปนะตามอ่ามชนะครับอ่าสงขลาขอนแก่นอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกว่าระบบแพทย์ใช้ทุนแทนที่เราจะไปใช้ทุนให้รัฐบาลในโรงพยาบาลต่างจังหวัดเราใช้ทุนในมหาวิทยาลัยเลยและเราได้เริ่มเรียนทันที
ไปใช้ทุนยังไงพี่ในมหาลัย
อา เราต้องทำงานในหน่วยอ่าทำงานในหน่วยของรัฐบาลเท่านั้น
อ๋อไปทำงาน อ่าอ่าอ่าแล้วก็เรียนไปด้วยได้เลย
เรียนไปด้วยเลยซึ่งเราก็จะเป็น fast track ที่เร็ว
อ่าไม่ไม่ ไม่เสียเวลา
ใช่ซึ่งตอนนั้นเขาก็รับทั้งหมดหกคนที่เป็นระบบแพทย์ใช้ทุนที่มช
อ่า อ่า
ก็เป็นเด็กมชห้าคนแล้วเป็นเราโผล่เข้าไปคนหนึ่งได้เรียนศัลยกรรมทั่วไปนะครับ
อ่า เป็นศัลยกรรมอะไรพี่
ศัลยกรรมทั่วไปก็คือ
แผล
การรักษาทุกอย่างถูกต้องท้องแตกไส้แตกไส้ติ่งอักเสบนิ่วในถุงน้ำดีผ่าไทรอยด์ผ่าอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับการผ่าตัดการรักษาทุกอย่างที่เกี่ยวกับการผ่าตัดเรียนสี่ปีเสร็จนะครับเราก็ช่วงระหว่างเรียนเนี่ยมัน
แบบ อ่า อ๋อเราจบมาแบบอนุอายุน้อยสุดอายุน้อยกว่าคนอื่นสามปีแน่ๆอ่าอ่าอ่าครับ
อาใช่ๆใช่นะใช่ๆอาเรา fast track นั้นจุดหนึ่งแล้วระหว่างที่เรียนเนี่ยศัลยกรรมมันก็มีปลีกย่อยอีกช่วงนั้นเราต้องผ่านทุกอย่าง
อ่า
อ่าเอาว่าช่วงช่วงที่พี่
หมายถึงพี่ทำได้หมดไอ้แบบนี้
ทำได้หมดช่วงนั้นทำได้หมดแต่ว่าเราไม่ชำนาญ
อ่าพี่ผมถามนิดนึงแทรกนิดนึงไอ้ตอนไอ้แบบเย็บเนื้อคนน่ะ
เราไม่ได้เฉพาะทางอืม ครับ อืม
ตอนที่เรียนน่ะเขาให้พี่หัดเย็บ เย็บอะไรเห็นในหนังมันเย็บหนังหมูเหรอหรืออะไร
อุ๊ยเรา อาๆๆก็มีก็มีเอาพวกเอาพวกหนังหมูมาเย็บก็มีหรืออาจจะเป็นพวกซิลิโคนหรืออาจจะเป็นพวกแผ่นฟองน้ำอะไรเงี้ยเขามีให้ฝึกบ้าง
อ่า
แต่ว่าจริงๆเราได้เย็บคนไข้จริงตั้งแต่ปีสี่แล้วแต่อยู่ under พี่ๆก็คืออุบัติเหตุมาแผลเล็กๆน้อยๆเราก็ฝึกเย็บในตอนนั้นแล้ว
โอ้โห
ใช่ก็ตื่นเต้นอยู่การเย็บครั้งแรกอะไรเงี้ย
ฟังแล้วตื่นเต้นมากเลยนะมันดูน่ากลัวนะพี่นะ
ใช่ๆ ใช่จริงๆเราได้ผ่าผมได้ผ่าไส้ติ่งตั้งแต่ ปีห้าปีหกแล้วนะ
ครั้งแรกๆของพี่ที่พี่แบบต้องไปเปิดท้องความรู้สึกมันมันเป็นไงวะพี่
อืม อา อา เอาเอาความรู้สึกแรกที่ผ่าไส้ติ่งดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
<laughs> มันใหญ่ไหมพี่ผ่าไส้ติ่งกี่นิ้ว
อุ๊ยนิดเดียวแผลแค่นี้ครับ
อ่าอ่าประมาณนิ้วหนึ่ง
อาแผลแค่นี้แต่แต่เราก็จะมี อาจารย์เราก็จะมีรุ่นพี่อยู่รอบนะเขาจะคุมเราอีกทีนะ
อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราไปผ่าไส้ติ่งคนเดียวนะครับตอนเย็บแผลอะมันก็สนุกแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน challenge เรามาก
มันสนุกยังไงวะพี่เย็บหนังคน <laughs>
อามันส ก็คือเรา ถ้า ถ้ามันทำออกมาแล้วมันดีอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกภูมิใจอารู้สึกอย่างงั้นรู้สึกว่าเราได้เอาวิชาที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมาใช้กับคนไข้จริงเราได้ช่วยคนจริงๆแล้ว
อ่าอ่า อืมอ่าอ่า เหมือนเหมือนต่อต่อเลโก้ที่มันยากๆแต่ว่าได้ประโยชน์ก็คือช่วยชีวิตคนอย่างเงี้ยอ่าอ่า
อา ใช่ ใช่ๆ อาได้ช่วยคนใช่ตอนนั้นมีครั้งหนึ่งที่ได้ไป turn อยู่ข้างนอกใช่ไหมครับปีหกนะ
ครับ
ผ่าไส้ติ่งใช้เวลาแค่แบบสิบสี่นาทีซึ่งถือว่าเร็วมากน่าเทียบกับถ้าเทียบกับสมัยนั้นหมอดมยาไส้ติ่งแบบอุ๊ยไม่นึกว่าจะเร็วขนาดนี้อย่างเงี้ยดมยาใส่ยาสลบไปเยอะเลยอะไรเงี้ยอาทีนี้การผ่าตัดมันก็แยกย่อยไปอีกเสร็จแล้วปุ๊บเรามาชอบ
อ่า
field ด้านศัลยกรรมตกแต่งอามันแยกย่อยไปอีกศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราผ่าความงามอย่างเดียวเนาะ พวกเย็บแผลไงให้สวยให้ประณีตหรือว่าคนที่มีความพิการบนใบหน้าเราไปผ่า correct เขาอ่าหรือมือที่มันผิดรูปอะไรเงี้ยเราอันนี้คืออยู่ในกลุ่มของศัลยกรรมตกแต่งทั้งหมด
อ่า
ซึ่งมันจะต้องไปเรียนต่อและศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมันมีคนที่สามารถเข้าไปเรียนได้ปีหนึ่งแค่สิบเอ็ดคนสมัยนั้นก็มีจุฬาศิริราชรามาพระมงกุฎมีแค่สี่ สี่สถาบันและจุฬาเนี่ยเขารับแค่สี่แล้วเราอยากไปเรียนศัลยกรรมตกแต่งที่จุฬามากเพราะจุฬาเนี่ยเขามีชื่อเสียงเออมันก็ยากนะเพราะว่าหมอศัลยกรรมทั่วไปในประเทศไทยมีตั้งเยอะกี่คนที่จะได้เข้าไปเรียนซึ่งสัดส่วนมันน้อยมากๆและหลายๆคนเนี่ยเขาก็ต้องไปเป็นหมอศัลยกรรมอยู่ตามต่างจังหวัดเป็นสิบปีก่อนผ่าทั่วไปเป็นสิบปีแล้วขอทุนกลับเข้ามาเรียนตอนนั้นก็ไปเป็น
อ่า อ่า
อ่าหมออยู่เขาเรียกว่าอะไรไปหาตังค์ก่อนก็เลยไปเป็นหมออยู่โรงพยาบาลเอกชนรักษาโรคผ่าท้องผ่าอะไรเงี้ยอยู่ปีนึงปีถัดมาเราก็มาสมัครศัลยกรรมแต่งที่จุฬา
อ่า ตั้งตั้งตัวได้ไหมพี่ผมอยากรู้ไอ้การเป็นหมอปีนึงเนี่ย
ใช้คำว่า ปีนั้นใช้คำว่าใช้ชีวิตดีกว่าเราก็แค่แบบประคองตัวเองได้ตอนนั้นจำได้ว่าผ่อนรถมิตซูคันนึงก็เหนื่อยมากแล้วอะจำได้
เป็นหมอผ่อนมิตซูเหนื่อยเหรอพี่
เหนื่อยครับแค่จำได้ว่า หมื่นสองพัน เองอะเราต้องทำงานหนักมากๆผ่าตัดหนักมากอ่านหนังสือหนักมากๆแต่เวลาเรามีน้อยๆ
อ่า
อ่าเราก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนหาตังค์อีกช่วงนั้นเนี่ยก็เริ่มหาตังค์ได้อะจำได้ว่าตอนนั้นได้เดือนละแสนช่วงนั้นก็คือใช้ชีวิตอยากซื้อเครื่องเสียงอะอยากซื้อรถอา
อ่าได้แล้วอันนี้
ไปเรียนดำน้ำเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยพักอยู่ปีนึง
อ๋อได้ใช้ชีวิตจริงๆอ่าและอย่างอย่างปัจจุบันอย่างเงี้ยที่เรามาเน้นเลยเกี่ยวกับเรื่องอ่าความสวยความงามอันนี้เราก็ต้องไปเรียนเพิ่มมาอีกไหมพี่
ใช้ชีวิต อ่า ครับ อืม ครับ ไปเรียนอีกไปเรียนอีกซึ่งที่บอกว่าอ่า
โหเรียนไม่จบไม่สิ้นเลยนะ
ใช่เรียนเรียนเยอะมากกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้ถ้าบอกแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งในประเทศไทยที่เรียนจริงๆนะ
ครับ
มีแค่สี่ร้อยกว่าคนอ่าพี่ก็โชคดีพอไปทำงานอยู่เอกชนปีปุ๊บเนี่ยพี่ก็เข้ามาสมัครศัลยกรรมตกแต่งที่จุฬาซึ่งเขารับแค่สี่คนน้อยคนน่ะที่มันจะเหมือนแบบยอดขึ้นมาได้เรียนอันเนี้ย
อ่า อ่า
อ่าเพราะเขาก็ต้องพิจารณาหลายอย่างมากส่วนใหญ่เขาจะต้องมีทุนมาเช่นอ่าเราไปอยู่โรงพยาบาลศูนย์สักสักศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์นั้นเนี่ยขาดศัลยกรรมตกแต่งที่ไปไว้รักษาโรคเขาก็จะส่งเรามาเรียนซึ่งทางจุฬาเขาจะต้องพิจารณาคนเหล่านี้ก่อนแต่เราไม่มีอ่ะ
อ่า
อ่าเรา free train ซึ่ง
แล้วแล้วเราเข้าไปได้ยังไงพี่
การที่เรา โชคดีที่ตอนที่เราอยู่ที่มชเนี่ยอาจารย์มชเขาก็อ่าเราก็ performance ดี
ครับ
อาจารย์มชก็ช่วยเขาใช้คำว่า recommend
อืม
อ่าให้เรามาเรียนแล้วก็ได้เข้าไปเรียนโดยที่เรารับเงินเดือนจากจุฬา
อ่า
อ่าช่วง train สองปีต้องมาต่ออีกสองปี
อือหือ
ไม่ใช่ว่าสองปีนี้เนี่ยโอ้เป็นงานที่สบายเรียนใสๆไม่ใช่นะครับหนักมากตำราภาษาไทยเราไม่มีแล้วตั้งแต่เรียนศัลย์ละต้องอ่านตำราภาษาอังกฤษหมดแล้วต้องรับผิดชอบสูงเจ็ดโมงเช้านี่ต้องถึงตึกละ
อ่า อ่า
ไม่เคยกลับบ้านก่อนหนึ่งทุ่มตลอดเวลา
พี่ใช้เวลาทั้งหมด
อ่า
เออ กี่ปี
สิบสองปี อันนี้เฉพาะหมออย่างเดียวนะ
อ่าหมออย่างเดียว
ไม่รวมมห้ามหกอะไรเราไม่นับอ่า
อ่าไม่รวมไม่รวมเอาหมออย่างเดียวเลย
ก็คือเรียนหมอหกปีศัลยกรรมทั่วไปสี่ปีศัลยกรรมแต่งที่จุฬาอีกสองปีแล้วบอกด้วยว่าไม่ใช่ว่าเรียนเสร็จปุ๊บคุณจะได้ใบคุณต้องสอบให้ผ่าน
อ่า ต้องสอบให้ผ่าน
ซึ่งผ่านยากมากๆซึ่งโอ้โหวิชาการต้องต้องสอบทั้งพูดคุยถ้าคุณเจอปัญหาอย่างนี้คุณแก้ปัญหายังไงต้องเป็นข้อเขียนอีก
อ่า อ่า
อ่าบรรยายอีกซึ่งมันก็เป็นภาษาอังกฤษหมด
และอย่างเงี้ยเราเราจะเริ่มมีคำถามที่อ่าน้องๆอยากรู้แล้วอย่างเวลาสาวๆเขามาทำศัลยกรรมผมเห็นบางคนน่ะทำหน้าอก
อ่าใช่ ครับ
มันใหญ่เกินไปอ่ะอันนั้นคือมันคือความต้องการของเขาหรือมีใครแนะนำเขามาหรือเขามีปัญหา
อืม ครับ อืม
มันถึงต้องใหญ่ขนาดนั้น
อืม ปัจจุบันต้องใช้คำว่าค่านิยมผิดๆหลายประการเนี่ยมันมีเยอะทางศัลยกรรมอ่าอย่างเช่นยุคนึงเนี่ยแข่งกันทำหน้าอกอ่าว่าใครใหญ่กว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
ถ้าใหญ่กว่าแปลว่าหมอคนนั้นเก่งซึ่งมันไม่ใช่มันเกินไปซึ่งมันจะมีข้อเสียตามมาอีกเยอะคือคนใส่ใหญ่เกินแล้วเกิดปัญหามากมายเช่นปวดหลังดันเนื้อเราจนบางมากสุดท้ายเขาจะเหลือซิลิโคนอ่าเหลือแต่ซิลิโคนกับหนังเหี่ยวๆหรือมันใหญ่เกินไปสุดท้ายเขาก็จะทนไม่ไหวกับการแต่งตัวที่มันลำบากซึ่งถ้ามาทำที่พี่พี่ก็จะบอกเลยว่าประมาณนี้สวยอ่ะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราเป็นหมอพลาสติกจริงๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อโครงสร้างเขานะสูงประมาณนี้อ้วนประมาณนี้เนื้อหนาประมาณนี้ซี่โครงกว้างประมาณนี้ไซส์ที่เหมาะสมของคุณทรงที่เหมาะสมซิลิโคนที่เหมาะสมคุณควรจะเป็นไซส์เท่าไหร่ซึ่งอย่างพี่เองเนี่ยพี่ก็จะบอกว่าอ่ะของคุณเนี่ยนะประมาณนี้นะถ้าสวยก็ตั้งแต่ไซส์เท่านี้ถึงเท่านี้แค่นั้นแต่สมมุติว่าฉันชอบแบบธรรมชาติแต่ใหญ่กว่าธรรมชาตินิดนึงพี่อ๋องั้นเรากระเถิบมาตรงนี้มันจะสวยพอดี
อ่า ครับ ผมถามเป็นความรู้พี่อันนี้คือความรู้นะคือหน้าอกมันมีหลากหลายรูปแบบของหน้าอกมากเลย
ใช่ อา ครับ ครับ อืมๆ
มันสามารถเลือกได้ไหมจะเอาทรงนี้
อาพอได้
หรือว่ามันมันแล้วแต่กายวิภาคของแต่ละคน
พอได้ อาทั้งสอง factor เลยเราเลือกได้จากทรงของซิลิโคนและซิลิโคนที่ดีซึ่งปัจจุบันซิลิโคนอ่าที่คลินิกพี่ใช้เนี่ยมันพัฒนาไปไกลแล้ว
อืม
มันเป็นถึงขั้นที่ว่าคุณไม่ต้องมาทำเป็นรูปหยดน้ำแล้วมันเป็นหยดน้ำด้วยตัวมันเองซิลิโคนชนิดเนี้ยมันนิ่มมากพอมันนิ่มมากปุ๊บใส่ปุ๊บมันเหมือนธรรมชาติเลยจับปุ๊บมันนิ่มมากๆเลย
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็เวลานอนเนี่ยมันก็มีการไหลไปไหลมาเวลานั่งมันก็ไหลไปไหลมาตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยมันก็จะมีแบนกลางมาก
ครับ
อีกซึ่งเราก็จะต้องเลือกตามสรีระสมมุติบางคนเนี่ยเขาเนื้อหน้าอกไม่มีเลยคือแห้งมากแบบผอมเลยอะอาผอมเลย
อ่าแห้งแบบผู้ชายเลยนะ
อาผอมแบบผู้ชายเลย
อันนี้ทำไงพี่
ใช่เราก็จะต้องเลือกซิลิโคนที่เหมาะสมแล้วก็เลือกตัวที่ค่อนข้างแบนเขาจะได้ถมเนื้อข้างๆขึ้นมาให้มันดูเหมือนธรรมชาติไม่ใช่ออกมาแล้วเลือกตัวพุ่งมากเป็นบล็อกเคยเห็นนมเป็นบล็อกไหมครับเคยเห็นอยู่แล้วแหละ
เคยคือมันจะแบบ
<laughs> อา
เหมือนเอาบอลพลาสติกอะ
ฮะ อาใช
ผ่าครึ่งเลยนะ
่ๆๆๆบล็อกเป็นบล็อกนั่นแหละอา
แล้วก็แปะมาแปะมา หัวนมก็จะชี้ไปคนละทางด้วยนะคนละทิศคนละทาง
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันคือแบบ
<laughs> อา
เอออันนั้นมันคือความผิดพลาดของใครของ
ก็บอกบอกบอก บอกบอกเขาว่ามาแก้นะเออไปบอกเขาอาไปบอกเขาไปบอกคือเป็นบล็อกเนี่ยมันเกิดได้จากหลายอย่างอันหนึ่งคือหน้าอกมันแข็งตอนแรกก็ดีๆพอตอนหลังพอแข็งปุ๊บมันไหลขึ้นมาบางทีก็ไหลขึ้นข้างลงข้าง
เออต้องแก้ใช่ไหมพี่ เออผมเคยเจอ
อาใช่ใช่
ขึ้นมาข้างนึงลงมาข้างนึงหัวนมไปคนละทางพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
<chuckles> ใช่ๆแล้วแก้ได้ๆ อันนี้แก้ได้แก้ได้ซึ่งซึ่งวิธีการเราก็ต้องไปผ่าเขาเรียกว่าไปเลาะพังผืดที่แข็งๆออกให้มันนิ่มลงแล้วเปลี่ยนเป็นซิลิโคนเกรดคุณภาพสูง
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็จัดใหม่อ่ะสมมุติคนหน้าอกห่างเราก็มาทำ create โพรงใหม่ให้โพรงมันชิดขึ้นแล้วก็ข้างนี้สูงข้างนี้อ่ะสมมุติข้างนี้ต่ำพี่ก็ดันขึ้นมาแล้วก็เย็บฐานข้างล่าง
อ่า อ่า
ให้มันเท่ากันทำให้ชิดสมมุติปานนมมันชี้ออกแล้วก็วางซิลิโคนให้มันเหมาะสมอันนี้แก้ได้และส่วนใหญ่ ที่เป็นบล็อกเนี่ยก็คือหนังบางใส่ซิลิโคนที่มันไม่ได้คุณภาพหรือใส่ซิลิโคนที่มันเป็นตัวพุ่งมากมันก็จะเป็นบล็อกบล็อกซึ่งมันจะดูไม่เนียนไม่ธรรมชาติแต่ถ้าคนที่มีเนื้อค่อนข้างดีคือมีเนื้อมี volume หน่อยอะอยู่แล้วใส่แล้วมักจะสวยถ้าคนดูอ้วนๆตันๆนะครับหน้าอกไม่ชัดเราเลือกตัวพุ่งมากให้
อืมอืม
definition หน้าอกมันจะชัดขึ้นมันจะสวยขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของศิลปะในการเลือกซิลิโคน
อ่า มีคำถามอีกมีคำถามมาอีกครับผมอ่าทำไมบางคนมีแผลข้างล่าง
อืม อ่าจ้ะอ่า
อ่าแต่บางคนไม่มี
จริงๆการผ่าหน้าอกมีหลายหลายหลาย incision หลายแบบ
หลายแบบ ครับ
ในยุคก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
มาเรื่องนี้ได้ไงวะ
อ่าใช่
เออเออ
<laughs> พี่จบศัลยกรรมจากที่จุฬามายี่สิบปีแล้วทำนมมาเยอะมากแล้วในยุคแรกๆเนี่ยพี่ทำรักแร้อ่าในยุคนั้นสมัยนั้นเลย
อ่า หมายถึงว่า ตรงนี้ตรงตรงนมจะไม่มีละไม่มีไม่มีแผลแน่นอนอ่า
ผ่ารักแร้ ไม่มีแผลผ่ารักแร้แต่รักแร้ปัญหามันเยอะเช่นโอ้แผลเป็นรักแร้แล้วก็เลาะมาไกลเกิดปัญหาหน้าอกแข็งและเป็น
อ่า
blind technique เสียเลือดเยอะจนปัจจุบันนะครับในโลกนี้เนี่ยอ่าเขาก็จะผ่าใต้ราวนมสักเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะข้อดีหลายประการก็คือเรา
อ่า
control bleed ได้ง่าย control bleed ก็คือเลือดออกน้อยๆแผลซ่อนได้ดีอีกอันนึงก็คือรอบปานนมรอบปานนมคนก็นิยมน้อยเพราะว่าการไปผ่าบางทีมันชานิดนึงแล้วต้องตัดท่อน้ำนมพอตัดท่อน้ำนมปุ๊บท่อน้ำนมของเราเนี่ยมีแบคทีเรีย
อ่า อ่า
เอาละเอียดเลยเนาะแล้วมันก็จะเริ่มอ่าถ้ามีแบคทีเรียอนาคตมันเกิดอาจจะเกิดปัญหาหน้าอกแข็ง
ละเอียดเลย ปานนมหมายถึงหัวนม
หัวนมใช่ความนิยมในปัจจุบันในโลกนี้
อ่า อ่า
ก็คือเป็นใต้ปานนมเอ้ยใต้ราวนมเป็นหลัก
อ่า
อ่าถ้าเราเย็บให้ดีเย็บให้ประณีตแผลจะกริบเลยแล้วก็แผลเล็ก
แทบมองไม่เห็น
แทบมองไม่เห็นและยิ่งยิ่งของพี่เนี่ยผ่าตัดโดยใช้กรวยเคยเห็นคนทำบีบขนมเค้กไหม
อ่า
อ่านั่นแหละกรวยอย่างนั้นเลยแต่เป็นซิลิโคนใช้แล้วทิ้งซึ่งซิลิโคนที่คุณภาพสูงมันสามารถผ่านรูเล็กได้เพราะฉะนั้นเราใช้กรวยบีบปรึ๊ดเข้าไปไม่ต้องยัดเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ อ่า
แผลก็จะเล็กพอแผลเล็กปุ๊บ
เล็กเล็กนี่แค่ไหนพี่ประ
คนไข้ก็ ของพี่พี่ทำได้เล็กสุด สองจุดห้า เซนถามว่าเราเจาะรูเล็กอย่างนี้ได้ไหมได้แต่ซิลิโคนเราจะถูก force มากโอกาสแตกรั่วซึมในอนาคตเยอะ
อ่าผมเคยเห็นประมาณ
เราเย็บละเอียด
สี่ห้าเซนเลยนะ
ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะใหญ่
แต่ถ้าทำแล้วเป็นมีแผลไปแล้วบางคนเป็นคีลอยด์อีกไม่งานงอกมาอีก
มันมีหลาย factor ก็คือ factor หนึ่งคือเราต้องผ่าอย่างนิ่มนวลสมัยก่อนอ่ะพี่ต้องใช้นิ้วยัดอย่างเงี้ยพอนิ้วยัดปุ๊บขอบแผลมันเยิน
อ่าอ่า ครับ
ขอบแผลเยินปุ๊บตามมาด้วยแผลเป็นใหญ่แต่การใช้กรวยของพี่ในดันพรึบเข้าไปขอบแผลเขาสวยมาก
อ่า อืม
อ่าและขอบแผลเล็กเพราะเราใช้ซิลิโคนร่วมกับกรวย
ครับ
และพี่ผลิตเครื่องมือส่วนตัวขึ้นมา
อ่า
อ่าเครื่องมือชนิดนี้เนี่ยดีไซน์เองออกแบบเองส่งต่างประเทศให้เขาผลิตมาให้
ครับ
มีเฉพาะที่พี่ที่เดียว
อ่าอ่า
เป็นเครื่องมือชนิดเล็กมากเพราะพี่ผ่าง่ายมากเลย smooth เห็นชัดแล้วก็แผลพี่ก็เล็กลงได้ไปอีก
อ่า
อ่ามันก็เลยทำให้แผลพี่ค่อนข้างเล็กและพับอยู่ใต้ราวนมและแผลสวยต้องเรียกว่าถ้าเป็นคนผิวดีๆอ่ะ fade ถ้าเห็นเป็นเส้นบาง
อย่างนั้นผมขอถามอันนี้มีคำมีคำถามมาเลยนะบางคนน่ะเขาเป็นคีลอยด์
มองไม่เห็น อืม อืม
มันจะขึ้นเป็นเหมือนตะขาบ
อ่า
เขาวันนี้มันคือเป็นอะไรอ่ะพี่หมายถึงคนที่เป็นคีลอยด์นี่มันเป็นโรคหรือเป็นอะไร
เป็น healing process ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเราจะบอกเขาก่อนเลยครับว่าอ่าเทคนิคที่เราทำเนี่ยจะบอกว่ามันมันละเอียดที่สุดแล้ว
อ่า
ทำลายเนื้อเยื่อน้อยสุดแล้วแล้วก็เย็บประณีตที่สุดแล้วแต่คีลอยด์ขึ้นกับบุคคลถ้าตามสัน
เราเช็คได้ไหมครับว่าเราเราเป็นคีลอยด์ไหม
อ่า พอพอเช็คได้เช่นคนที่เป็นแผลเป็นง่ายเนี่ยเราจะสังเกตได้ง่ายๆคือบางทีเขามีสิวกลางหน้าอกนิดเดียวอะปูดนูนขึ้นมา
ครับ อ่าอ๋อ
อา หรือเขาไปผ่าตัดนู่นนี่เขารู้เลยว่าตัวเขาอะแผลเป็นเยอะ
อ่า
เขาก็จะรู้ตัวแล้วอ๋อหนูเป็นแผลเป็นง่ายนะอาผมก็จะบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะประณีตที่สุดและหลังจากผ่าตัดเดี๋ยวจะแนะนำเรื่องยาทาให้ถ้าคนที่ผิวแห้งนะผิวบาง
อ่า
ผิวขาวแผลเป็นน้อยกว่าคนผิวเข้มผิวหนาผิวมัน
อืม
อ่านี่โดยโดย average โดยเฉลี่ยอันนี้คือคือหลักการทางศัลยกรรมตกแต่ง
อ่า
อ่าซึ่งเราก็ต้องคอยระวังคนกลุ่มนี้ให้ดีเราบอกเขาล่วงหน้าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวหลังผ่านะเดี๋ยวจะแนะนำยาตรงนู้นนี้แต่ไม่ต้องกลัวเราพยายามดูแลแผลให้
อ่า
มันก็จะค่อนข้างเนียน
เอาล่ะผมว่าสาวๆก็คงได้ความรู้ไปเยอะนะดูเทปนี้นะตอนนี้มีคำถามเรียกว่าเป็นคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องหมอของพี่ก็แล้วกันนะครับคำถามนี้หนุ่มๆฟังให้ดีนะครับทุกวันนี้ผมเห็นโฆษณา
ได้ได้ น้ำหน่อยไหม อืม ครับ <coughs>
เพิ่มขนาดให้กับผู้ชายได้ก็เริ่มเพิ่ม
อันนี้ถามถามให้ตัวเองหรือว่า
ไม่ไม่ผม
ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ฮะ <chuckles>
ผมอะไม่รู้นะแต่ผมอะ โตมาใช่ไหม
อา
ผมมีความเชื่อว่ามันทำไม่ได้
ครับ อา
แต่ทุกวันนี้ผมเห็นหลายสื่อเหลือเกินว่า
ครับๆ
ว่ามันทำได้ไม่รู้ว่าอันไหนได้ไม่ได้แล้วถามพี่เนี่ยน่าจะชัวร์สุด
อืม ครับ ก็คือจริงๆมันทำได้แหละมันทำได้แต่ว่ามันก็ต้องทำอย่างระมัดระวังเพราะว่าถ้าทำไปทำมาเดี๋ยวเกิดปัญหาเนี่ยโอ้โฮพังเลยจากเดิมที่ใช้ไม่ดีกลายเป็นใช้ไม่ได้นึกออกไหมครับอามันก็มีหลายวิธีบางคนก็จะเติมฟิลเลอร์เข้าไปแต่มันก็จะอ้วนๆหนาๆเฉพาะตรงตรงหนังของมัน
อ่า ครับ อ่าอ่า
อาใช่แล้วก็บางคนก็จะใส่เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัสดุชนิดพิเศษแล้วกันผ่าเข้าไปแล้วก็สอดไอ้วัสดุเข้าไปมันก็จะใหญ่เฉพาะตรงขอบๆมันก็จะเป็นประมาณนั้นแต่อย่าเด็ดขาดอย่าไปฉีดพวกน้ำมันมะกอกหรืออะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่มากตอนพี่อยู่จุฬาเนี่ยเขาบอกว่าพวกแคมป์คนงานก่อสร้างหรือพวกอะไรพวกเนี้ยเขาจะชอบกันไปฉีดกันเองอะซื้อเข็มมาเอาน้ำมันมะกอกเอาพาราฟินไปฉีดเข้าเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นสุดท้ายเนี่ยมันใหญ่ขึ้นอยู่แป๊บเดียวแล้วตอนหลังมันก็เป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นก้อนแล้วก็เกิดปัญหาทุกข์ทรมานแตกเป็นแผลโอ้โฮแบบทุกข์ทรมานมากเทคนิคเราก็คือต้องไปเอาหนังทั้งหมดออกก่อนแล้วเอาหนังจากถุงอัณฑะขึ้นมาปิดหุ้ม
อ๋อ อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า ไอ้ยะ โอ้
เพื่อให้เขากลับมาปัสสาวะได้ทำงานได้ซึ่งซึ่งปัญหาเนี้ยห้ามไปทำเด็ดขาดอย่าไปฉีดเอ๊ะเรากลับมาเรื่องหน้าอกนิดหนึ่ง
ตาย อ่าอ่าได้ได้อ่ามามา
เรา ไหนๆเพชรจ้ามาพูดเรื่องหน้าอกตั้งเยอะแล้วเนี่ย
ครับ
เอางี้เดี๋ยวเราแจกโปรโมชั่นดีไหมคลินิก
อ่าได้
ได้ไหมถ้าดูจากรายการนี้ ลดเอ
What the fast เนี่ยครับมาเลย
อลดได้เลย สองหมื่น บาท แอด เอ็น ซี หก ทักเข้ามาบอกว่าดูรายการนี้เท่านั้นนะอ่า
และและสมัยนี้ทำหน้าอกแพงไหมครับ
อ่าก็มันขึ้นกับเกรดวัสดุคือของพี่อ่ะ
อ่าเอาต้องมาเลือกกันอีกทีหน้างาน
อ่ามันเลือกกันทีคือผมไม่ได้มียี่ห้อเดียวผมมีหลายยี่ห้อมากอ่าแต่เดี๋ยวจะบอกว่ายี่ห้อนี้วิวัฒนาการมาอย่างงี้อย่างงี้แต่ว่าคนที่ดูน่าจะเป็นผู้ชายเยอะกว่าดังนั้นเนี่ย
ครับ อ่า แล้วช่องผมครึ่งครึ่ง
ถ้า ครึ่งๆใช่ไหมอ๋อ
แต่ผู้ชายนี่แหละคือตัวที่มันต้องจ่ายตังค์ให้เมียมัน
ใช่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 ไปดูว่าหน้าอกของแฟนเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาปรับให้มันโอเคขึ้นผมทำมาเยอะแล้วแล้วก็จะทำให้มันนิ่มขึ้นหรือถ้ามันมีปัญหาอะไรหน้าอกแข็งก็ปรึกษามาก่อนได้
อ่า
อาจจะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ถ้าอยากได้โปรนี้ก็นี่ครับ แอท เอ็น ซี ซี หกสอง ทักเข้ามา
งั้นผมเข้าเรื่องหน้าอกสั้นๆอีกอันหนึ่งผมทำรายการเด็กเบบี้บัมใช่ไหมพี่
อ่า ได้ อืม
ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านการมีลูกเนี่ย
ครับ ใช่
มันจะเป็นถุงเท้า
อ่าแต่มันมันอาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าใช้คำว่าอืมเป็นปริมาณเยอะก็แล้วกันเนื่องจากงี้ครับเวลาที่เราให้นมบุตรเนี่ยนะครับแกลนเขาเรียกว่าเนื้อเต้านมเนี่ยมันจะขยายอย่างมากดังนั้นถุงหนังของเราเนี่ยมันขยายตามถูกไหมครับ
อ่า ครับ อ่า
แต่พอแกลนมันฝ่อถุงมันไม่หดตามอ่ามันก็เลยหย่อนคล้อยนะครับซึ่งหย่อนคล้อยก็ทำได้เหมือนกัน
พี่ใช้คำว่าหย่อนคล้อยมันคือถุงเท้า
<laughs>
แล้วมันมีวิธีไหมที่เราจะมีลูกแล้วเราก็ให้นมลูกโดยที่นมเราต้องไม่เป็นถุงเท้า
ครับ ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีทางเลยเหรอพี่
อ่าไม่มีก็ก็ปล่อยปล่อยให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ที่เหลือปล่อยให้เป็นฝีมือหมอก็แล้วกัน
เชี่ย คนที่แบบไม่ได้ให้ลูกกินนม
อืม
ไปกินนมผงซะอันนี้นมอาจจะปกติ
ก็อาจ อาจจะไม่อาจจะไม่เกี่ยวขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวหรอฮะ
อ่าอาจจะไม่เกี่ยวขนาดนั้นเพราะช่วงตั้งครรภ์เนี่ยยังไงหน้าอกมันใหญ่อยู่แล้วพอจังหวะที่ฝ่อมันก็ลดลงแต่มันขึ้นกับกรรมพันธุ์
อ่า
บางคนก็กลับเข้ามาดูปกติก็มีแต่เราสามารถแก้ได้ทุกอย่างอ่ะสมมุติอย่างของแม่จูนแม่จูนมีลูกสี่คน
อืม อ่าอ่า ครับ
มาทำที่นี่
อ่า
ชอบมากพี่เปิ้ลบอกว่าโอ้ชอบมากเลยเหมือน
ใช่ต้องทำผมว่านะ
<laughs> เราไม่จำเป็นต้องไปกังวลมันนะครับให้นมบุตรไปเลยตามสบายเลยครับแล้วก็เราค่อยมาดูแก้ปัญหาอีกทีซึ่งมันแก้ได้ไม่ยากเลยครับถ้าหย่อนนิดหน่อยพอใส่วอลลุ่มเข้าไปปุ๊บสวยเลย
เออ อ่า
อ่าสวยเลยกลับมาสวยเลยกลับมามีความมั่นใจเลยอย่างแม่จูนนี่ happy มากและแม่จูนเนี่ยผ่าเสร็จตอนเย็นก็เดินลงไปดูเต่ากับผมผ่าที่เนี่ยเสร็จแล้วอีกวันนึงขับรถส่งลูกไปเรียน
อ่า คือกลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลยขับรถส่งลูกไปเรียนแม่จูนบอกไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยถ่าย
เหรอ
story เฉยเลยผมก็อืม
โอ
เดี๋ยวนี้มัน้ทำถึงขั้นไม่เจ็บขนาดนั้นละไม่ต้องกลัวเหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนแหละอืม
แต่ว่า ของพี่หมอนี่ฝีมือแล้วเพราะตอนเด็กๆผมเคยได้ยินพวกอาอีอะไรที่ไปทำหน้าอกบอกว่าโอ้อ้วเหมือนโดนรถสิบล้อชงมาเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เจ็บละ
อืม <laughs> ไม่เจ็บแล้วเราใช้กรวยด้วยและเครื่องมือเล็กด้วยแล้วก็ผ่าใช้เวลาไม่นานเสียเลือดก็น้อย
อ่า
อ่าแทบเรียกว่าผ่าเสร็จกลับบ้านได้เลยอ่ะมันไม่ไม่ได้เจ็บแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้โหเข้มข้นมากพี่เรื่องอ่าชีวประวัติการเรียนของพี่แล้วก็การดูแลคนไข้นะอย่าลืมนะ
<laughs> ใช่ใช่
ใครจะทำหน้าอกนะครับพี่หมอบอกดูเทปนี้
อืมมาเลย ใช่
ลดไปเลยสองหมื่น
เอางี้จมูกด้วย
จมูกก็ลดอีกสองหมื่น
อาสองหมื่นดูแต่ต้องดูเทปนี้เท่านั้นนะ
โอ้ย โอ้ยตายแล้วอ่าอ่าแต่เรื่องของพี่สองยังไม่จบนะครับยังมีเหตุการณ์ที่แบบชอบเที่ยวรอบโลกแล้วไปโดนลักพาตัวเกือบตายอันนี้นี่เดี๋ยวยังไม่เคยไปขยี้ที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูห้องของสะสมของพี่หมอกันแล้วก็ไปฟังเรื่องนี้ดีกว่าว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่แบบนี้แล้วอ่ะเออแล้วตอนนั้นก็มีหนงมีหนวดเข้มๆแม่งมาจับกูไปอีก
อา ใช่ อืม ใช่ ครับ ใช่ ใช่ อืมๆ <laughs>
มันมีวิธีการยังไงเดี๋ยวเราไปไปคุยกันต่อไปครับ
ครับ ไปถ้าคนไม่ได้กะไปเที่ยวอะไรผมไม่แนะนำให้ไปแถวนั้นเนี่ยเขาจะจับคนที่ผ่านเข้าไปอยู่สม่ำเสมอไปเรียกค่าไถ่ได้ยินเสียงป้องๆๆๆเสียงดังเลยเป็นคนดำที่โพกผ้าและถือปืนยาวทุกคนแล้วก็วิ่งเข้ามาตะโกนๆๆเราพร้อมจะแลกทุกอย่างที่เราหามาได้ตั้งแต่เด็กเนี่ยให้ไปเลยเพื่อเป็นอิสระอย่างเดียวแต่ก็คิดในใจอีกเหมือนกันว่าให้ตังค์แล้วมันอาจจะฆ่าเราก็ได้เริ่มเดินเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เหรอ อ่า
ทีนี้ก็วิ่งเข้าพุ่มไม้เลยอารมณ์นั้นคือไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
อ่ากูจะไปให้ไกลที่สุด
อา ไปที่สุดหนีให้รอดจากเนี้ย
อ่า